40 ปีที่ยังไม่มีคำว่าโรยลา ไม่มีคำว่าหมดในพจนานุกรมของเขา ติอาโก้ ซิลวา ในวัยที่หลายคนวางมือไปนานแล้ว เขายังลงสนามแบบเต็มเวลา ยังใส่ปลอกแขนกัปตัน ยังพาทีมจากบ้านเกิดไปยืนในเวทีระดับโลก ฟุตบอลสโมสรโลกครั้งนี้ เขาไม่ได้มาเพราะชื่อเสียงเก่าเก็บ แต่คือผู้นำที่พาฟูมิเนเซ่ผ่านทีมใหญ่อย่างอินเตอร์และดอร์ทมุนด์แบบไม่เสียแม้แต่ประตูเดียว 3 คลีนชีตใน 4 เกม คู่แข่งอาจจะไม่คมเอง แต่เขายังอ่านเกมได้ ยังยืนตำแหน่งดี ยังเล่นด้วยใจ และยังไว้ใจได้เสมอ เขาร้องไห้หลังจบเกม เขาจูบภรรยาบนอัฒจันทร์แล้วบอกว่าผมภูมิใจมากกับทีมของผม กับเพื่อนร่วมทีมทุกคน เพราะเขาไม่เคยลืมว่าเส้นทางนี้เขาไม่ได้เดินคนเดียว นี่คือหนึ่งในไม่กี่คนที่ยังรักษาระดับไว้ได้ตลอดอาชีพ ไม่เคยมีคำว่าฟอร์มตก เพราะเขาไม่เคยหยุดทำงานหนักเลย บางคนเป็นตำนานเพราะเคยเก่ง แต่เขาเป็นตำนานเพราะยังดีพอสำหรับฟุตบอลยุคนี้ ติอาโก้ ซิลวา คือชื่อที่ยืนอยู่เหนือคำว่าฟอร์ม คือความสม่ำเสมอที่กลายเป็นตำนาน และเพื่อนๆเลยครับ เห็นฟอร์มติอาโก้ ซิลวาแล้วเป็นไง คิดเหมือนกันหรือเปล่า คอมเมนต์มา อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามหน้าโปรไฟล์ เพราะเราคือตัวเทพฟุตบอล